สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับ OnnyNewzealand คือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิพามาเดินนะคะ มาชมวิว ที่สูงที่สุดในใจกลางเมืองของอันเวลลิงตันเนาะค่ะเนาะ นะคะเด้อ เราจะไปตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเดินไปค่ะ ทางรถมาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิไปเบิ่ง แต่ว่าก่อนสิไปเบิ่งทางพุ่นเนาะ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งหม่องนี้ มาอยู่นี่ก็หลายปี 10 ปีดีรักคือกันล่ะครับ หม่องนี้บ่ทันได้เคยขึ้นเบิ่งจักเทื่อ มาลองเบิ่งว่า ความแข็งแรงของแข้งขาสิขึ้นไปได้ส่ำใดเนาะค่ะเนาะ <laughs> พาผู้ชายมาเดินออกกำลังกายค่ะ บนแล้วบนอีก โอ้ย กว่าจะขึ้นมาฮอดท้องหม่องนี้เนาะ เอ้ย ฮ้อน ทั้งฮ้อนทั้งเมื่อย ขนาดว่ามื้อนี้อากาศดีๆ เลยค่ะ ครึมๆ ฟังเสียงหายใจเด้อพี่น้อง สีปูสีหญ้าโลด อันนั้นก็โตในเมืองเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็ยืนอยู่เทิงโพนละค่ะ อยู่เทิงโพนโน่น แล้วก็สิไปหม่องพุ้นต่ออีกอยู่เด้อค่ะเด้อ สูงๆ หม่องพุ้น อ่ะ ตรงนี้เพิ่นก็เอิ้นว่า Antarctic Cherry Signet on ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่อนุรักษ์หรือว่าอะไรเนาะ ไม่สามารถปลูกบ้านปลูกอะไรได้นะ แต่ตรงที่เห็นตรงนู้นก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งเนาะ อีกฝั่งของทางหนึ่งเขาก็เป็นฝั่งของหาดไทยๆ เป็นฝั่งของที่เดอะ ไอ้ขับรถลอดใต้อุโมงค์เนาะ